ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่เช่นเดิมเช่นเคยครับผม มาเบิ่งพี่ใหญ่ ขึ้นเนินแข่งกันครับคุณ โอ้ย
อ๋อก็
ฝั่งนี้ก็ ใหญ่ ฝั่งนี้ก็ใหญ่ วันนี้เราเดินทางไกลครับประมาณเกือบ700กิโลครับ ก็จะถึงจุดหมายปลายทาง ยิงยาวอยู่ครับตอนนี้ ขึ้นเนินแข่งกัน
พระอาจารย์สุริยันนะ
โอ
เรียนไห้น
ไปไงครับพระอาจารย์
สารคามไง
เนี่ย
สุริยัน
พระอาจารย์สุริยัน
มึงไม่ได้ทายมึงเฮ้ยยัง ทายหรือเปล่า
ไอ
โอ้ my god โอ้เย่โอ้เย่
ครับตอนนี้สายบรรทุกเรา พร้อมลุย จอดเรียงกันสับลาบ ครับจอดเรียงกันสับลาบเลย พร้อมลุยพร้อมลุย ตอนนี้เราอยู่ที่ โคกขวด พี่ใหญ่เราจอดเรียงกันสับลาบเลย พร้อมลุยพร้อมรบออกศึกแล้วออกศึกแล้ว ครับสวัสดีตอนเช้าครับ มาฮอดอุดรแล้ว มื้อนี้ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ยามเช้าครับอาบน้ำแปรงฟัน
ทายกูพี่
ทำธุระส่วนตัว เรียบร้อยแล้ว
กูพี่กูพี่
มาเตรียมตัว ไปลงงานครับที่นี่
พ่อเขามาพ่อเขามากินดีกว่า
นี่ มื้อนี้งาน
พ่อเขาใหญ่อยู่ซ้าย
หนักเลยครับมื้อนี้
กูหิวเขา
ผมก็
พ่อเขาใหญ่อยู่ซ้ายกูหิวเขา
เดี๋ยวมาเจอผีบ้าครับไม่รู้ว่าผีบ้าทางไหน
กูหิวเขา เอาเขากูมา
ผีบ้าอะไร
หิวเขา หิวเขาเฮ้ยมึงขอเขาไปลงหรือเปล่ามึงไปถ่ายเขากู45
กินกาแฟ
นี่คือกูวะ
อันนั้นคือกาแฟข้าวซ่องรสหอมนุ่ม
หัว
หรือโกโก้นะอันเนี้ย
ไหนอันนี้เหรอ
อร่อยหอมหวาน
กินกาแฟก่อนครับพี่น้องเช้าเพิ่มพลัง
เปิด
อันนี้อะไรวะอ๋อนี่ก็
ทีโอ
ดิสบูทนี่แหละสีแดงนี่แหละ
อันไหนมันแซ่บวะ
แซ่บหมดเลย
กินกาแฟเย็นดีกว่า
โอ้บุกนี่ แต่คนนี้
มัน อย่างอร่อยกันเอสเปรสโซ่ก็อันนี้ไหม ขอชิมก่อนด้วย
เราหยิบกิน
หัวของแถมแล้วกัน
ไอ้ฝากติดตามช่องไอ้เด้อ ได้บ่
อย่างนี้จะ
ฮะฝากติดตามช่อง YouTube ได้บ่
เอาบอกอันนี้
เอาเอาเนี่ย
เอาเลย
อันนี้ นี่แถมหมดเลย
สองแถมหนึ่ง
แถมหนึ่งค่ะได้หมดเลย
ไม่รู้เอาเนี่ยเอาสองแถมหนึ่ง
อันนี้อ่ะ
มึงก็ดีลาไปหาทายเขา
รวมนี่ด้วยแก้ว
จับมึงติดคุกตายดิ กูบ่เกี่ยวกันเลยอ่ะ
สองแถมหนึ่ง
บ้า
นี่ได้ไอ้นี่เนาะ ตัวนี้พิเศษครับสองแถมหนึ่ง
เอาพวง กูหิวข้าว
เอาไปไป
น่าคิดได้ป่ะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเด้อ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ทำไมเอามาแถม
ถ้าเป็นโปรโมชั่นจ้ะ
เป็นโปรโมชั่น
อันนั้นเหมือนกัน มะพร้าวเหมือนกัน แล้วก็กาแฟเย็น
ครับ ตอนนี้มาถึงอุดรครับโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร นี่ครับเป็นการโรงงาน 11 ตันครับนี่ ทั้งปูน ทั้งกระเบื้องยาง กระเบื้องยางมวลละ 134 กิโล นี่ครับมวลยาง มวลละ134 กิโล ปูนถุงละ 25 กิโลครับ นี่ครับทั้งหมด 11 ตัน พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
เรียกร่างขึ้น
งานมันไล่สดเนี่ยปัญญาอ่อนด้วยเนี่ยบอก
เปล่าดิ
ตายเลย
รู้เรื่องรู้ราวเลย
อะไรอีกคันนึงอ่ะ
เอาไปแล้ว
ต่อไปแล้ว
ใครทำงานมันก็ไม่ยืนข้างอยู่
อ้าวเร็วเร็วเร็ว ไองานอูอาดอุดอาด
ผมมาผิดเปล่าเนี่ย ว่าเห็นว่าผิดว่าหมด
เร็วแม่เร็วแม่จมอยู่หัน
ไล่สดอยู่เนี่ย
โอ้
ติดกูไปลงห้อง
ครับเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยว
ไล่สดอยู่แล้วนะครับมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้
ปูน บรรยากาศ ชั้นตึกชั้นห้า
หิวเขา มาแม่
เด้อ
โบ
โอ้
เมืองอุดรไปตามเมืองอุดร
นี่
เมืองอุดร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 ดอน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 ผม ผู้ใหญ่ก็โห คุณนายอย่างนี้ ไป ผม เดี๋ยวติดติดลบเขาเนี่ย
โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรธานี
อันนี้เรามาลอกใหม่เลยเนาะ เจอบางจากแสดงว่า เอาหนาไป ต้น คาโบลงไปเก็บรถเรา เก็บรถไปเรียบร้อยแล้ว
คนไทยรุ่นไปโรงพยาบาลรัฐ30 บาท <laughs> รักษาถึงโลก
กลับแล้วครับเสร็จเรียบร้อยมาตั้งแต่เมื่อวานก่อน
บ้าอะไรอีกแล้ว
ตอนนี้ 10:30
ไล่อย่างเดียว
งานการประสาน
มันไม่ไล่เลยเหรอ ทำงานอ่ะไม่ให้ไล่เลย
ไล่ได้ยังไงมีมือได้จับ
แย่เลย
บอกว่าเห็นว่านี่ไอ้ทาน ไฟแดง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 
ไฟแดงเราบ่เลี้ยวจ้ะ
นี่นะครับอุดรธานีโรงพยาบาลกรุงเทพ เดินทาง
เลี้ยวนี่บ่วะ
ไปกลับ 1,000 กว่ากิโลครับผม
ไอ้นี่ก็ไปวนอยู่พูดแล้วติดหน้าสถานีตำรวจรถไฟอยู่พูดแล้ว
เกือบ600โล3โล600โล
590
97
เท่ากับสุราษฎร์เลยนั่นโจเนาะ สุราษฎร์ก็600
600กว่าโล700กว่าโลสุราษฎร์อะ
โอ้เถอะ600น้อยๆ
นี่ครับ บรรยากาศวัดหลวงตามหาบัวครับสวัสดีครับ นี่ครับผู้รู้ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังจัดงานอย่างครับ เป็น วัดป่า บ้านตาดครับของหลวงตามหาบัวอันนี้ครับคือเป็นมองที่ พระเพิง ของหลวงตาบัวครับตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นวัดป่า
สะพานนี่ไม่ได้ที่เรามานอนบ่ นั่นบ่ นั่นเลย
ตอนนี้ถึงขอนแก่นแล้ว
เป็นสะพานนี้บ่
1,000 กว่ากิโลไปกลับ
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้ว
คุยได้แค่นี้เนี่ยครับวันๆนึงไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในย่าน สายมิตรภาพนะครับ เป็นก้อยขมต้มแซ่บอร่อยที่สุด
อยู่หมู่ใดครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปครับ
นั่นบอก
สุดๆ
นะครับหนังควายครับ หนังควายใหญ่ๆนะครับเนี่ย นี่ ครับเป็นถุงเป็นถุงเลยพี่น้อง หนังควายขอนแก่นหนังควายขอนแก่น เป็นถุงเป็นถุง ครับ
ต้ม
ใส่กรอก
ผมแก้วเปรี้ยว แก้ว
ใส่กรอกใส่กรอกดูเด้อ เบียร์ สุกๆแซ่บๆมัมก็มี โอ้ โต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  แซ่บๆครับแซ่บๆเป็นพอดีเลย เป็นพอดีเลยเนี่ย
แมน
โอ้เคบินนัก
ตัวนี้มันก็บ่เกี่ยวเลย
ครับภาษาทำจังอยู่ขอนแก่นนะครับ ไซอิ๋วไปตามพระไตรปิฎกยังไม่กลับนะครับแต่มาสั่งน้ำจัง
ปริญญายังบ่มีเมียเนาะ จานดาวเมียบ่มี เมียถูก